ค่าใช้จ่ายในการออกบูธมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง. ค่าเช่าพื้นที่ คือค่าใช้จ่ายหลักในงานแสดง Exhibition ซึ่งมักแตกต่างกันไปตามขนาด ทำเล และประเภทของงาน การเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายและงบประมาณเป็นสิ่งสำคัญ สอง. ค่าออกแบบและตกแต่งบูธ การตกแต่งบูธนั้นทำให้ดึงดูดความสนใจเป็นหนึ่งองค์ประกอบสำคัญมาก ๆ ที่ต้องหาบริษัทที่มีประสบการณ์ด้านนี้เฉพาะมาจัดการทำให้ สาม. ค่าใช้จ่ายด้านการตลาดและโปรโมชั่น เช่น ค่าผลิตสื่อ ส่งเสริมการขาย ของแจกรางวัล หรือกิจกรรมพิเศษที่บูธ สี่. ค่าใช้จ่ายทีมงานและโลจิสติกส์ ค่าจ้างทีมงานสำหรับดูแลบูธ รวมถึงค่าเดินทาง ค่าที่พัก และค่าอาหารสำหรับทีมงานในระหว่างงานแสดงสินค้า และค่าขนอุปกรณ์ที่จะนำมาโชว์ในบูธ ก่อนออกบูธควรวางแผนและประมาณการต้นทุนอย่างรอบคอบ เพื่อให้แน่ใจว่าการลงทุนนั้นเป็นไปอย่างคุ้มค่า และเป็นไปตามเป้าหมายในธุรกิจ บริษัท sasstudio ยินดีให้คำปรึกษาในเรื่องการตกแต่งบูธทำอย่างไรให้คุ้มค่า ทักปรึกษาเราได้นะครับ เรายินดีที่จะบริการคุณ